คนคน
ช่วงปีที่ผ่านมาคงบอกได้ว่าเป็นปีที่ทีมงานคนค้นคนได้มีโอกาสเดินสายแวะเวียนไปร่วมแสดงความยินดีกับคนต้นเรื่องหลายๆคนเลยนะครับในโอกาสที่ขึ้นบ้านใหม่ หลังจากที่แวะเวียนไปร่วมแสดงความยินดีกับอ้อมที่จังหวัดราชบุรีแล้วนะครับตอนนี้เราจะเดินทางขึ้นเหนือไปถึงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับถ้ายังจำกันได้ที่นั่นก็คือบ้านของสามพี่น้องนักสู้แห่งลุ่มแม่น้ำปิงนั่นก็คือตังแต้มต๊อบและคุณยายยังนะครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับทั้งตังแตมและก็ต๊อบนี่เป็นนักสู้รุ่นเยาว์นะครับจะเดินทางไปชกในเขตจังหวัดเชียงรายแล้วก็เขตจังหวัดเชียงใหม่ไปพร้อมๆกับคุณยายยังนะครับเพื่อที่จะหาเงินสะสมทั้งสามพี่น้องเพื่อที่จะมาปลูกบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งเพื่อรอการกลับมาของแม่ ที่ผ่านๆมาเงินสะสมของทั้งตังแตมและก็ต๊อบสามารถปลูกได้แค่โครงสร้างของบ้านคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับยังไม่สามารถที่จะสร้างประตูสร้างหน้าต่างหรือว่าก่ออิฐฉาบปูนขึ้นมาได้ จนกระทั่งในที่สุดนะครับปูนอินทรีย์ก็ได้มอบบ้านหลังใหม่ให้กับเด็กๆทั้งสามคนรวมทั้งคุณยายอย่างด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อเป็นของขวัญสำหรับความมานะภาคเพียรนะครับ
บ้านใหม่เราเป็นไงบ้างน่าอยู่ไหมบ้านใหม่
น่าอยู่
ตอนนี้เข้ามาอยู่ได้กี่วันแล้วเนี่ย
ได้ประมาณสองสามอาทิตย์แล้วครับ
ตอนนี้อยู่กันกี่คนนะบ้านหลังเนี้ย
อยู่สี่คนครับ ยายมานอนเป็นเพื่อนด้วย
มี รู้สึกอะไรของครับ
อืม ตื้นตันใจ ดีใจ ภูมิใจ เพราะว่าที่สุดที่สุดของคนเรามัน มันน้อยคนที่จะปะอย่างงี้เนาะ
อืม
ยายก็เลย เออ มัน มันอย่างไรอะ มันภูมิใจอะ บอก บอกว่าภูมิใจ มันนึกว่าฝันว่าวันนี้จะมาถึงเราเอียกอะ คือความฝันของเขาเนาะ ฝันมาตลอดนะว่าเขาได้บ้านนี่มัน แบบพอฝันเป็นจริงขึ้นมาได้เขาก็ภูมิใจ ภูมิใจที่สุด บ่ยอม บ่ยอมห่างบ้านใหม่เลย <laughs> เออ เออ สุดๆเลยเฮอบ้าน
คุณจันทนาแมวค่ะป้า
สวัสดีค่ะเจ้า
ที่เด็กสามคน
อ๋อวันนั้นที่เจอกันที่ที่ในงาน
ที่ตอนที่ที่
ที่สวนลุม
เจ้าเจ้า
แต่บ้านสวยนะ
อืม
ก็ดีใจนะ
ตอนทานแล้วดีใจในบ้าน
เอ๊ะ
ถ้าว่ามีรายการนี่จุดสูงสุดของหลานๆก็คงจะมาถึงได้ถึงขนาดนี้เจ้า ขอขอบคุณทางรายการคนค้นคนนักเจ้า
นอกจากที่จะมอบบ้านให้กับทั้งตังแตมต๊อปสามพี่น้องแห่งลุ่มแม่น้ำปิงแล้วนะครับก็ยังมอบบ้านอีกหลังหนึ่งให้กับเปรี้ยยอดกตัญญูที่จังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับเปรี้ยอาศัยอยู่กับพ่อและแม่นะครับในบ้านหลังเล็กๆที่จะพังแหล่ไม่พังแหล่สร้างขึ้นจากสังกะสีแล้วก็ไม้ผุผุพังๆนะครับจนกระทั่งปูนอินทรีได้มอบบ้านหลังใหม่พร้อมที่ดินนะครับบนที่ดินผืนใหม่ที่ไม่ไกลจากบ้านหลังเดิมให้กับครอบครัวของเปรี้ยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับความขยันหมั่นเพียรและก็ความกตัญญูของเปรี้ยด้วยนะครับซึ่งได้มีการมอบกันไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วครับ
มาดูบ้านใหม่เปี้ยหน่อย
หลังนี้ครับ
ป่ะ
มีน้ำครับ
แล้วชอบบ้านหลังนี้ไหม
ชอบครับ
ชอบเพราะอะไร
ชอบบ้านใหม่ครับ ชอบครับ
เปียเขาดีใจมากไหมคะ
ดีใจ เขามาเห็นเขาก็มือลูบคำเขารัก
ดีใจยังไง มือลูบคลำบ้านเหรอ
จ้ะ เขารักเขาชอบ เพราะว่าเขาได้ดีเขาก็ดีใจ
แล้วเปียจะเข็นรถพาแม่ไปขายผักเหมือนเดิมไหม
ครับ
เหมือนเดิมเหรอ
ขายผักครับ
แล้วเปียจะหาเลี้ยงแม่เองเหรอ
เลี้ยงครับ เลี้ยงแม่ครับ
เลี้ยงแม่นะ
ครับ เฮ้ยแม่หนาวเลย
แม่ แม่
หนาวหน่อย แม่หนาว
บายเปียบานใหม่นะครับ
ทำไมยิ้ม กลัวมาก สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บอกมือด้วย
บ๊ายบาย
เย้
เยี่ยม จบแล้วจบแล้วนะจบแล้ว
พอแล้วนะ
พอแล้ว
นอกจากเปรี้ยที่จังหวัดนครราชสีมาจะได้บ้านหลังใหม่แล้วก็ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่กันไปแล้วนะครับคุณยายเสงี่ยมคุณยายแห่งหนองสาหร่ายก็ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เช่นเดียวกันนะครับคุณสุทธิพงศ์ก็เลยแวะเวียนไปเยี่ยมแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยครับ
ยาย ขึ้นบ้านใหม่ใหญ่โต <laughs> มีเต้นด้วยนะครับสองหลัง ยายเอาจริง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเค้กนะคะ
ยายจะเป็นสาวใหม่อีกแล้วตู้เย็นใหม่ยายอีกด้วยโอ้ยขอให้เขาเจริญเจริญมายาย ยายแกมีบุญตอนแก
ทำบ้านใหม่แล้วเหรอ
ทำบ้านใหม่ค่ะ
นี่ต้องที่เดิมหรือเปล่าครับเนี่ย
นั่นที่เดิม
อ๋อนั่นที่เดิม
ค่ะ
อ๋อแล้วใครอยู่ตรงนี้ก็
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้ อ๋อนี่ยายมาอยู่หลังใหม่
อยู่หลังใหม่
สบายแล้วยาย
สบายโอ้สมพรเด้อยายกินยาคุณเงิน
ครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
เอ้า <laughs> ดูอาเช็คสูงกว่าย่าอีก
ผู้ที่ตามผู้ที่ตามนี่ผู้ที่ตาม หลานย่าเนี่ยนั่นน่ะตามตูดเนี่ยแต๊กแต๊กจะไปโรงเรียนไม่รู้น่ะ
ไปได้ปสี่ปีนี้
เก่งช่วยอะไรยายบ้างอ่ะ ช่วยอะไรยายบ้างอ่ะ
ทักที่
ฮะ ช่วยยกกับข้าว
ของก็แต่ช่วยหิวของ
อ๋อ แล้วยายยังไปขายของอยู่หรือเปล่าครับนี่ครับ
ยายยายหิวของด้วยไปซื้อพริกป่นยายด้วยนะ
ฮะ
ยายไปนุ่นเจ้าของพี่ปน
ซื้อพริกป่นฉันไปขายกรุงเทพประจำเลยนี่พริกป่นเจ้านี่
แล้วครับ
ไปขายกรุงเทพประจำเลย
นี่ยายหน้าตาสดใสมากเลยนะเนี่ย
สดใสหลายเลยแหละ
<laughs>
ได้ทำบุญยาย
เออ
ยังสดใสหลายเลยเนาะ
นี่ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
แปดสิบ แปดสิบเต็มเลยเต็มวันนี้แหละ
แปดสิบ แล้วครับ อ๋อ
ทำบุญวันเกิดด้วย วันเกิดด้วย
อ๋อวันเกิดด้วย
แปดสิบขวบ
จะได้แข็งแรงเหมือนยาย
นั่งลงนั่งดีๆ
ของฝากจากเก่ง
บ๊ายบายเก่ง